สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาสู่ร้านขายดอกไม้ในฝันของเรากันต่อนะครับอ่าหลังจากรอบที่แล้วที่เรามีน้องแมวนะฮะช่วยกวักนำโชคมาแล้วก็เรื่องของ skill ใช่ไหมนะครับมี skill ที่เราปลดล็อกมาซึ่งแน่นอนว่ามันก็ช่วยเราได้เยอะนะครับใน skill ตรงนี้เนาะ part ที่แล้วเราเน้นเรื่องของทริปเรื่องของการจ่ายตังค์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออก็ถือว่าโอเคอยู่อะไรที่ทำให้เราได้ตังค์เยอะเราเน้นตรงนั้นเลยนะครับ <laughs> เน้นอย่างเดียวตรงนี้แล้วก็เอ่ออะไรนะจ้างลูกน้องเออที่เราบอกว่ามันสามารถที่จะจ้างลูกน้องใช่ไหมลูกน้องตอนนี้เราสามารถจ้างได้แล้วนะครับนี่เป็นไงจ้างลูกน้องได้แล้วมาเลยล่ะจัดมาเลยครับจ้างมาเลยลูกน้องคนแรกของเราเป็นแคชเชียร์มาแล้วครับเดินมาแล้วร้านยังไม่เปิดนะครับแป๊บหนึ่งแต่เราเตรียมของไปหมดแล้วใช่ไหมเตรียมหมดแล้วยกเว้นปุ๋ยอย่างนั้นสินะปุ๋ยหมดแล้วอย่างนั้นเหรอโอเคปุ๋ยสั่งปุ๋ยมาเลยงั้นอันนี้เราก็จะมีหน้าที่ที่จะจัดการสต็อกของอย่างเดียวแล้วนะครับนะตอนนี้นะเพราะว่าเรามีลูกน้องมาตุ๊ดติดตังเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคเปิดเลยครับผมวันนี้เออกลับมาร้านนี้กันบ้างโอ้ยลืมลืมอย่าพึ่งทำอย่างนี้อ่าต้องเปิดก่อนเอามาขายไปก่อนนะครับตอนนี้นะฮะเดี๋ยวนะมันยังเหลืออยู่ใช่ไหมมันเหลืออยู่สองถุงโอเคซื้อมาเลยสองอันเก็บตังค์สักแป๊บหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะได้อ่าอาจจะต้องขยายร้านเพิ่มนะครับสักขั้นหนึ่งก่อนอะไรแบบนี้นะฮะวางไว้ขยายร้านเพิ่มเป็นเท่าไหร่นะผมขอดูแป๊บหนึ่งนี่ไงมีคนติดให้เราแล้วสะดวกสบายมากขึ้นตัวนี้คืออีกโซนหนึ่งนะครับขยายฝั่งทางไหนวะอันนี้คือถ้าเป็นแนวนี้ทางอ่าทางนี้ครับทางแคชเชียร์เคาน์เตอร์เราไปหนึ่งแถวถูกต้องไหมถ้ามองตามเฮ้ยหรือว่าไม่ใช่วะคือมันมองแนวตรงแนวตั้งฝั่งนี้ดิต้องออกมาฝั่งนี้ดิครับช่องหนึ่งช่องหนึ่งแล้วค่อยยาวไปนู่นนะครับผมเพราะว่าอย่าลืมว่ามันมันมี greenhouse ด้วยนะฮะเออนะครับผมใช่ที่เราสามารถปลดได้แล้วตอนนี้แต่เรายังอ่ายังไม่ได้ปลด greenhouse นะฮะเลเวลสิบสามแล้วตอนนี้ greenhouse หกร้อยเองนะฮะ <laughs> greenhouse แค่หกร้อยเองเรายังไม่ได้ปลดเลยเออผมก็จำไม่ได้แล้วไม่ได้เปิดร้านนานผมพูดอะไรไปบ้างวะแน่นอนว่ามีจ้างลูกน้องแล้วก็ greenhouse ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเออเดี๋ยวมี greenhouse ด้วยตอนนี้ผมอยากขยายร้านเพิ่มก่อนนะครับเน้นอ่ายอดขายก่อนแล้วกันเน้นทำยอดขายนะครับทำยอดก่อนในร้านของเราแล้วก็ลงทุนเรื่อง shelf เพิ่มนะครับก่อนที่จะขยายอย่างโซนอื่นๆอะไรแพงมีด้วยเหรอมีแพงเหรออันนี้แพงเหรอฮะต้นนี้เหรอต้นนี้แพงเหรอแป๊บหนึ่งนะต้นนี้แพงแพงได้ยังไงก่อนก็ราคานี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับเออเขาเพิ่งบ่นเหรอนี่ไงเก้าเหรียญนี่ไงเราเพิ่มมาแค่สิบเซนเองนะเออแค่หนึ่งเองแค่สิบ ศูนย์จุดหนึ่งเองนะแค่เนี้ยโอ้โหบ่นแพงซะแล้วล่าสุดเออแต่เขาคิดตังไวอยู่นะไวไหมเอ้ยไม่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 ได้มาแย่งหน้าที่โทษทีโทษทีคือจะกดอันนี้เฉยๆไม่ได้แย่งหน้าที่กันใจเย็นๆนะเหลืออีกถุงหนึ่งเหลือเศษเหลือเศษหนึ่งไอ้ที่อ๋อนี่ไงนี่ไงไอ้บัวรดน้ำบัวรดน้ำวางไหนได้บ้างวะบัวรดน้ำไม่มีที่วางบัวรดน้ำอ๋อนี่นี่นี่บัวรดน้ำวางตรงนี้ฮะบัวรดน้ำก็ราคาดีเหมือนกันเออนี่ขายบัวรดน้ำนะครับตรงนี้นี่เลยแล้วก็เหลืออยู่อันนึงเรายังไม่ได้ปลูกเองขายไปก่อนครับใช่จำได้ว่าเรายังปลูกเองไม่ได้นะครับตอนนี้ยังไม่มี greenhouse เอามาขายเป็นทำเงินให้เราได้อยู่ วันนี้ขอแบบกำไรแบบตึงๆ ขอกำไรแบบตึงๆ ฝั่งไหนวางได้อีกอ่ะวางนี้เลยแล้วกันฮะ พืชผักสวนครัวใครอยากปลูกเองร้านเรามีอยากซื้อเชลฟ์ใหญ่ไปเลยอ่ะแล้วก็วางเรียงให้มันดีๆไปเลยนะครับสวยๆไปเลยอะไรเงี้ย เออประมาณนั้นแบบเป็น shelf ใคร shelf มันอะไรเงี้ยพืชชนิดนึงก็เต็ม shelf ไปเลยอะไรเงี้ยนะบังคับขายไปเลยเออก็ทำอารมณ์เหมือนทำเหมือนร้านอื่นๆอ่ะที่เราบังคับซื้อครับไม่มีต้นไหนก็เนี่ยนะก็วางไปอย่างนี้แหละอะไรแบบนั้นนะครับผมอ่าโอเคมีตังค์ห้าร้อยแล้วผมขยายได้เลยละกันขยายเลยนะฮะ ฉีกกิ้งมาเลยนี่ไงขยายขยายตรงไหนข้างๆข้างไหนข้างหลังเหรอปูดปีดเสียงแบบปูดอ๋อขยายตรงนี้เหรออ๋อเป็นแนวนี้เลยพูดแต่ร้านกว้างขึ้นเยอะครับชอบเลยอันนี้ดีอันนี้คือดีมากโอ้โหดีนะตัดสินใจขยายเลยนะครับมันกว้างมากต่อไปแล้วก็หาเงินเอ่อเขาเรียกว่าหาเงินซื้อ shelf เพิ่มนะฮะ shelf แม่งอันละสองร้อยซื้อห้าอันก็พันหนึ่งแล้วอะ shelf มันแพงเวอร์เลยนะเว้ยโคตรอย่างแพงอะ shelf อะไรมันจะแพงขนาดนั้นวะถามแต่ขายของราคาก็ตึงอยู่เด้อเออก็น่าจะเจ้าเจ้ากันแหละมั้งเออ shelf มันแพงครับโอ้โหนี่ก็หมดไปแล้วฮะอ่างั้นเอา แม่งไม่มี shelf โล่งเลยว่ะ shelf โล่งไม่ค่อยมีอ่าเดี๋ยวผมเคลียร์ shelf นี้แล้วก็ขายต้นไม้ที่แพงที่สุดนะครับเต็ม shelf เลยนะเราเอาเต็ม shelf เลยนะครับเดี๋ยวเราจะได้จัดร้านกันในค่ำคืนนี้แน่นอนไม่ต้องห่วงมี customize ได้ด้วยเหรอ customize เฟอร์นิเจอร์ซื้อแบบมาแล้วมาเปลี่ยนเองได้โดยที่ไม่ต้องไอ้นี่เหรอยกใหม่อะไรใหม่อย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวครับคุณผู้หญิงหยิบอะไรครับเมื่อกี้หยิบแบบล่องหนเหรอได้ด้วยเหรอวะได้ด้วยเหรอแป๊บนึงครับขอย้ายก่อนนะครับย้ายไปที่อื่นเดี๋ยวได้จัดร้านดีๆนะครับย้ายให้มันไปอยู่ที่เดียวกันนะฮะอันนี้เอออยู่ที่เดียวกันไปก่อนอ่าอันนี้ขวางทางอ่าอ่ามาร้านโล่งๆพื้นนี่น่าจะแต่งได้ใช่ไหมพื้นมันมีให้แต่งเยอะอยู่นะของตกแต่งตอนนี้นะฮะผมว่ามีของตกแต่งเดี๋ยวดูอ่าพวกของอ่า customize ฮะนี่ป้าย custom ได้นะครับเขียนได้เองอ่านี่พื้นนะฮะเลเวลยี่สิบแปดโอ้โหจะแต่งได้ยี่สิบแปดเลยโอ้โหสี่สิบ สามสิบโอ้โหอะไรวะเนี่ยอ่ายี่สิบเริ่มต้นที่ยี่สิบครับถ้าจะแต่งร้านอือหือแสดงว่าเวลต่ำๆนี่เราคือยังทำไม่ได้นะครับเอ่อเมเปิลไม้เมเปิลไม้เชอร์รี่อ่ะมีมีไม้ pink สีชมพูสวยเหมือนกันนะอันนี้อันนี้ปลดล็อกได้แล้วนะครับเป็นอ่าเปลี่ยนรูปลักษณ์สีตู้ใส่ของนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะครับไฟก็มีแต่เรายังทำอะไรไม่ได้นะครับตอนนี้เอออ่ารีบซื้อกระถางนะครับผมจะเคลียร์ shelf สัก shelf หนึ่งอ่าเป็น shelf เล็กใส่กระถางแล้วกันนะครับมาใส่พวกกระทงกระถางอะไรเงี้ยไม่มีกระถางด้วยยังไม่ยัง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 ไม่เติมครับตอนนี้ขอเคลียร์ร้านก่อนฮะได้มาแปดร้อยเป็นยังไงหนูคิดตังค์เร็วๆหน่อยลูกค้าต่อแถวยาวเฟื้อยแล้วเนี่ยโอ้โห ยาวจัดวางวางไปก่อนเลยแล้วกันจะได้เคลียร์ให้มันเสร็จๆไปนะฮะจบๆไปอันนี้วันใหม่มาแล้วอ่ะเดี๋ยวรอสรุปเงินว่าเหลือเท่าไหร่แล้วก็ต้นไม้ที่ราคาตึงสุดเหรอวะต้นไหนอ่ะมันคือต้นอ่าไอ้ที่ราคาตึงสุดแพงสุดเอ็ดอ่ะมีสิบเอ็ดที่เห็นนะครับก็เป็นไอ้นี่ไม่เกี่ยวเอาต้นไม้สิต้นไม้เอ้ยต้นไม้เออนี่ฮะต้นนี้เลยกระบองเพชรนะครับบาเรลกระบองเพชรบาเรลแคคตัส สิบสอง จุดสี่ศูนย์ นี่คือตึงสุดแล้วครับ อืม โอเค งั้นตึงสุดใส่ไปเลยสองอัน สองห่อ ขอสองห่อครับ สองห่อ สองห่อใส่ไข่ ร้อยยี่สิบห้า เอ้ย ร้อยสิบห้า สองห่อใส่ไข่ ซึ่งเรามีอยู่แล้วใช่ไหมนี่มีอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้น อ่า เราดึงมาได้เลยไหมนี่ไง ดึงมาได้เลยครับ ก็จะกลายเป็นสาม ถูกต้องไหม เดี๋ยวครับ เต็มแล้ว เต็มแล้วครับ เอ่อ มัน อ่า เขาเรียกว่า อ่า มันย้ายไม่ได้ฮะ <laughs> มันย้ายไม่ได้ครับ ตรงนี้ยังไม่หมดฮะ แต่ว่าเราหมดวันแล้ว โอ้โห แสดงว่าเราต้องสั่งอันนี้มา ลังหนึ่งเพื่อให้มีลังเปล่าให้เราเก็บได้นะครับ ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้นะฮะ อันนี้จะได้ไม่เสียเวลาเวลาตรงนี้ อื้อ เลเวลสิบสี่แล้วเหรอ โอ้โห ไวจังวะ โคตรไวเลยฮะ อ่า แล้วมัน แล้วมันวางได้เยอะด้วยไงประเด็นน่ะ อ่า โอเค เรียบร้อย เราก็ดึงมาฮะ ดึงมาหนึ่งอัน นี่ใส่ปุ๊บ แล้วก็ดึงอันนี้มาสองอัน โอเคโล่ง แล้วผมก็เก็บอันนี้ไว้ก่อน เก็บลังอันนี้ไว้ก่อนเผื่อได้ใช้นะครับผม อ่า อาจจะได้ใช้ในเร็วๆวันนะครับ เผื่อย้ายคงย้ายของอะไรงี้ อ่า มา เชลนี้ก็จะเป็นอันนี้ล้วนเลยนะครับ ต้อง ต้องใช้ทั้งหมด สาม สี่ โอ้โห สี่อันเลยเหรอ นี่ไง เริ่มจัดโซนแบบชัดเจน สี่ลังใหญ่ฮะ โอ้โห สี่ลังเลยเหรอ ได้ ไม่มีปัญหา จัดมา ขายพืชที่ราคาตึงที่สุดในร้าน แล้วก็จะเหลือเศษหนึ่งพอดี ทำไมต้องเหลือด้วยอ่ะ ไม่เข้าใจ เฮ้ย แต่เหลือก็เป็น เป็นเงินเป็นทองครับ เราจะไม่ทิ้งนะฮะ เราจะเก็บไว้นะครับ อันนี้บังคับขายครับ บังคับขาย แล้วปิดร้านเลยละกัน ปิดเลยนะฮะ เงินเราก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับ เออ เยอะอยู่ดี ผมชอบตรงนี้แหละ เงินเราก็ยังเยอะอยู่ดีนี่ เป็นไง ลบนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเป็นการสร้างเสริมให้มันพัฒนาร้านให้เราดีขึ้น นี่ครับ เปิดเลยครับ รีบเปิดเลยครับ วันนี้ อ่า โอเค เดี๋ยวเอาต้นที่เหลือ ใส่นี่เลย ต้นนี้ไม่มีที่วาง ตอนนี้กระถาง อื้อหือ แทบจะไม่มีที่วางจริงๆแล้วฮะ รอ อ่า โอเค มา ระหว่างนี้เปิดร้านไปด้วย ทำกำไรไปด้วยนะครับ แล้วก็ซื้อเชลฟ์ไปด้วยเลยแล้วกัน เชลฟ์นี่ห้าร้อย เชลฟ์นี่สองร้อย ขอสักสองเชลฟ์นะ โอเค สี่ร้อยครับ จัดมา จัดมาสี่ร้อย จัดไป ไอ้หนุ่ม ผมจะเริ่มวางโซนดีๆแล้ว จะได้ไม่ ไม่แคบจนเกินไป มีพื้นที่ใช้สอยเยอะตรงนี้ อ่า พื้นที่ใช้สอย ขยับมาไม่ให้มันเบียดเสียดจนเกินไปนะฮะ ประมาณ ประมาณนี้ น่าจะได้มั้ง โอ้โห มันแคบไปเว้ย อีกนิดนึง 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 โอเค อีกนิดนึง ประมาณนี้ อ่า นี่แหละ ย้ายก่อน ย้ายก่อน จัดได้จัดก่อนนะครับ ตอนนี้จะได้มีพื้นที่ลูกค้าได้เลือกสรรสินค้าได้มากขึ้น อะไรเงี้ย ต่อวันก็จะรองรับลูกค้าได้เยอะขึ้นนะครับ เออ สินค้าก็จะได้ไม่หมดบ่อยๆ อะไรแบบนั้น อ่า ประมาณนี้ เราจะชิดริมเลยไหมวะ หรือยัง หรือ หรือเราควรเว้นขอบไว้ก่อน อันนี้มันจะชิดขอบนี้ไปนะครับ เป็นการ อ่า เขาเรียกว่าตกแต่งร้านไปในตัวนะครับ อันนี้ เออ นี่ตกแต่งร้านไปในตัวด้วย จัดระเบียบซอกซอยให้ดี อ่า เว้น เว้นว่างๆไว้สักนิดนึงเพื่อความสวยงาม นี่ เริ่ม เริ่ม เริ่มมาแล้วนะฮะ วิศวกะนะครับ ล่าสุด เออ เป็นวิศวะออกแบบแล้วนะครับ ตอนนี้ออกแบบร้านก่อน เอา เอาตามเส้นนี้เลยละกัน นี่ เส้นแตกตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็จะมีเดินทางเดินเลี้ยวมา ใช่ไหม มีทางเดินเลี้ยว แล้วก็ แล้วก็จะเว้นมุมนี้ไว้พอดีเป๊ะเลยนะครับ นี่ เห็นไหม ใช่ไหมวะ เป๊ะเป๊ะเป๊ะไหม ไม่เป๊ะว่ะ โอ้โห ผมนึกว่ามันจะประจบกันพอดีไง ไม่พอดีหรอ งั้นผมต้องเลื่อนอันนี้มา แล้วก็ผมจะให้มันเป็นมุมเนี่ย อ่า มันจะเป็นฉากแบบนี้พอดี เออ เนี่ย มันจะเป็นมุมต่อกันแบบนี้พอดี โอเค อย่างนี้ก็ได้นะครับ เอาอย่างนี้ก็ได้ เออ เนี่ย มันจะเป็นโค้งแบบเลี้ยวพอดีเป๊ะ สวยงามพอดีเป๊ะนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวร้านไอ้นี่ใหม่ก็ต้องจัดใหม่อยู่ดี แต่ไม่เป็นไร เราจัดไว้ก่อนก็ได้นะครับ นี่ เออ นี่เรียบร้อย ดูหราหมาเห่าห้องห้องนี่มีคนหยิบไปพอดีเลยครับ ทีนี้เราก็จะ อ่า อ่า โยกย้ายของได้แล้ว เราเอาตะกร้าไอ้ลังเปล่าไอ้นี่ก่อน โยกย้ายใส่สะโพกโยกย้าย ไหนดูซิ อ่ะ ราคาที่มันตึงมาขายอีกนะครับ วางไปก่อนเลย แล้วก็มีต้นเจ้า blue candle cactus นะครับ เออ เป็นต้นกระบองเพชรที่ราคาดีมากนะครับ ราคาดีเวอร์เลยอันนี้ อ่ะ ต้นกระบองเพชรมาอีกสี่แถวนะฮะ อีกสี่ลังฮะ สั่งมาเลยสี่ลังเท่าไหร่เอ่ย สองร้อย โอเค เอาแค่นี้ก่อนเนาะ แค่นี้ก่อนนะฮะ <laughs> ยังไงก็ต้องขายให้หมดก่อนนะครับ ไม่งั้นไม่ได้นะฮะ อันนี้ โอเคนี่ จริงๆแล้วบน shelf นี่ก็มีอยู่แล้วด้วยว่ะ อุ้ย เราสั่งมาเกินหรือเปล่านี่ ลืมไปว่ามันวางไม่เท่ากันนะ เออ บางลังมันแบบอาจจะใส่ได้เต็มเร็วกว่า ใช่ใช่เพราะต้นมันเล็กมันใหญ่ไม่เท่ากันนะฮะ เราเริ่มมีเงินเราก็ขยับขยายแบบนี้ไปได้ อ่า มีสำรองไว้หนึ่ง สำรองไว้หนึ่ง โอเค ไม่มีที่รดน้ำ โอ้โห ไม่มีบัวรดน้ำ อ่า ขอโทษทีนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะฮะ ขอโทษที ขอโทษที ยังครับ ยัง ยังไม่มีรอก่อนนะฮะ รอไปก่อน บัวรดน้ำ โซนนี้ยัง ยังไม่มีฮะ โอเคนะผมดึงไอ้ต้นไม้นี่มาใส่นี่เลยแล้วกันนะครับ จะได้เป็นโซนๆแล้ว ทีนี้ อ่า เริ่มแล้ว เริ่มดูดี เริ่มดูดี ใส่ชื่อให้เหมือนเหมือนกัน จะได้สั่งมาทีเดียว จัดเรียงร้านให้ดูดีนะครับ เราจะเว้น เว้นอย่างนี้ไว้ อ่า นี่ มันจะมีช่องว่างของมันนะครับ ระหว่างนี้ เออ เป็นไง ดูดี เดินเลี้ยวไป แล้วก็เดี๋ยวจะมีเชลฟ์ประกบฝั่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับผม นี่ ประกบตรงนี้ แล้วก็ลากยาวมานี่เลย มาถึงกลางร้านนี่เลยนะครับ มาถึงประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะต้องเดินวนมาปุ๊บ เป็นเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับ เออ เป็นไง การออกแบบองค์ประกอบ layout ของร้านล่าสุดตอนนี้ เออ ได้เรื่องอยู่ ก็เนี่ย อีกสองลัง น่าจะใส่เต็มพอดี ร้านมันก็จะดูแน่นๆ ดูสวยงาม เหมือนที่เราเคยทำเหมือน อ่า ซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะ ที่เราต้องเติมเต็มตลอด แล้วแบบว่ามันเป็นสินค้าอันเดียวกัน แล้วแบบ โอ้โห มันดูดีมาก เวลาของมันเต็มร้านอะไรเงี้ย มันดูแล้วฟินอะไรเงี้ยนะฮะ เออ จริง อันนี้จริง จริงโคตรๆ ผมเลยอยากเติมของให้มันเต็ม shelf ตลอดเวลานะครับ แหว่งไปหนึ่งไม่เป็นไร มองมันผ่านมันก็เหมือนเต็มแล้วเนี่ย เออ เอาเสานี้ตรงนี้บังนะฮะ มันก็มองไม่เห็นละ <laughs> โอเค เสาตรงนี้บังก็มองไม่เห็นละ มีลูกน้องมาแล้ว โอ้โห แต่บรรยากาศในร้านไม่ค่อยดีเลยเว้ย เฮ้ย ลูกน้องมาแล้ว ตุ๊ดติดตังให้ดูหน่อย ไม่มีอะไรครับ ไม่มีฮะ ตอนนี้ยังไม่มีครับผมบ่นบ่นไปก่อนนะครับ ตอนนี้ต้องบ่นกันไปก่อนนะเพราะมันไม่มีจริงๆนะฮะ <laughs> ต้องบ่นไปก่อนนี่ อันนี้เหลืออันนี้อันเดียวพอดี นี่ย้ายมาเลยครับ โอ้โห ดูดีเวอร์ อันนี้ เอ้ย เดี๋ยวนะ ผมย้ายอันนี้มานี่ดีกว่า จะพอดีไหม หรือว่าเราชิดนี้เลยมีไหมวะไหมวะหรือว่าถ้าเราเว้นอย่างนี้มันก็มันอาจจะกินพื้นที่ไปหน่อยอ่ะอันนี้ อันนี้ชิดได้ครับ ถ้าเป็นประกบกันอย่างนี้ชิดไปเลย อ่า มันจะเหมือน shelf ชิดกัน แต่นี่คือห่างได้ เออ ประมาณนี้ โอเค ถ้าเป็น shelf ประกบกันต้องชิดกันได้ สั่งอันนี้มาอีกสองครับ ต้นลิลลี่ ลิลลี่อีกสองต้น อีกสองลัง แล้วอีกที่เหลือจะตามมาที่หลังนะครับ ตอนนี้เน้นขายของแพงก่อนด้วยไงประเด็นน่ะร้านเราอ่ะ เออ ร้านเรามันเหลี่ยมอยู่แล้ว <laughs> เน้นขายของแพงก่อนด้วยบังคับซื้อ ไม่ซื้อไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็มาเองใช่ไหม เดี๋ยวเงินมันก็มาเองนี่ อุ้ยแล้วมันดูดีมากมุมเนี่ยผมชอบมากเลยว่ะ มัน มันดูแน่นๆ มันดูแบบโอเคเลยนะ เออ มุมเนี้ยมันดูสวยงามมากเลยผมชอบว่ะ เออจริงนะ มุมมันสวยดีครับ อันนี้ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบสี่บาท ต้นอันนี้เรายังเหลืออยู่ไหมไม่เหลือแล้วนี่หว่า เอ้ยทำไมผมไม่เอามาไว้ข้างหน้าตรงนี้วะ เวลามองมามันสวยดีนะ เดินเข้ามาในร้านแล้วมันเห็นพอดีอะของแน่นร้านเลยฮะ แบบแน่นๆเลยอะอื้อหือเป็นไง โคตรเท่โคตรเฟี้ยว แต่ไม่พอฮะ เติมไม่พอครับ ตรงนี้ โห มันต้องใช้สี่ลังพอดี เอาไม่เป็นไร เอาตามตามนี้นะครับ เพราะว่ามัน <laughs> ไม่มีงบแล้วนะครับ <laughs> งบหมดแล้ว ปิดร้านก่อนเลย งบปลด เอ้ย ทุยงบปลดอะไรวะ งบหมดแล้ว เสียไปเยอะเหมือนกันนะนี่ ค่าใช้จ่ายนะฮะ เสียไปเยอะ เยอะมาก ตอนนี้มาวันที่สิบสอง วันที่สิบสองแล้ว เปิดร้านเลย เอ้ย ลืมลืมลืม เปิดวันนี้เราคงไม่ได้เติมของอะไรเยอะนะครับ ก็เน้นขายของที่มีไปก่อนนะฮะ อ่ะ อย่างเช่นอันนี้ ผมมาเติมฝั่งนี้นะครับ เผื่อลูกค้าเดินมองไม่เห็นนะครับ เน้นขายเนี่ยหมด ผมว่ายังไงก็มหาศาลครับ เงินมหาศาลอยู่แล้วนะครับ แค่เน้นขายนี้ให้หมดนะครับ เราไม่ต้องไปปรับอะไรเยอะเลยนะฮะ ถ้าอยากจะให้มันออกผมก็ปรับราคาตลาดที่มันให้มา เพราะว่าคือมันให้มามันก็มันก็แพงอยู่แล้วนะ คือราคาเห็นไหม แล้วไปปรับราคาตลาดเนี่ย ยังไงเราก็ได้กำไรอยู่แล้วครับ แค่นั้นเลย ใช่ไหมล่ะ อืม ผมปรับราคาตลาดไปเลยนะครับ ตามใจคุณลูกค้า ขี้เกียจไปตั้งเยอะนะฮะ เดี๋ยวตั้งเยอะไปเดี๋ยวมันงงนะฮะ กดราคาตลาดไปเลยอะ ผมให้ราคาตลาดเลยเผื่อลูกค้า เดี๋ยวลูกค้าบ่นแพงไปอะไรไปอย่างเงี้ย เออ นี่เราก็ตั้งราคาตลาดไปเลยครับ เพื่อให้ลูกค้าได้หยิบเลือกกัน ผมไม่แน่ใจว่าพอไม่มีสินค้าแล้วเขาจะ เขาจะบ่น เขาก็บ่นแหละ แต่ว่าเขาจะเดินหนีไหมถ้ามันไม่มีจริงๆอะไรเงี้ย กลัวลูกค้าเดินหนีชิบเป่งเลย ใช่ไหมล่ะ ไม่มีสินค้าให้เขาซื้ออ่ะ อย่าเพิ่งเดินหนีกันนะครับ หยิบอะไรได้หยิบไปก่อนนะฮะ ตอนนี้อยู่ในช่วง อ่า เขาเรียกว่าปรับปรุงร้านนะครับผม ปรับปรุงร้านให้ดียิ่งขึ้นนะครับ อาจจะดูโล่งๆหลนๆ หรือว่าแบบ อ่า <laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะ ยังไม่ค่อยมี เอ่อ สินค้ามากมายเท่าไหร่นะครับ อาจจะมีแค่นี้ เอ่ ลูกค้าช่วยหยิบให้หมดหน่อยนะฮะจะได้มีเงินไปลงทุนอย่างอื่นให้มันเต็มร้านนะครับอ่ามันจะได้มีของหลากหลายให้คุณลูกค้าได้หยิบซื้อกันตอนนี้มีต้นนี้โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วเหลืออีกสาม สามเชลฟ์ครับ อ่าสามเชลฟ์ก็หกร้อยใช่ไหมวันนี้อ่าเพิ่มสามเชลฟ์หกร้อยครับ ประมาณนั้นขอขอหกร้อยหรือไม่ก็ขอมากๆกว่านี้ก็ได้นะครับนี่ผมให้ราคาตลาดแล้วนะครับนี่เออหยิบกันเยอะๆเลยนะครับหยิบกันเยอะๆเลยโดยเฉพาะไอ้ต้นนี้นะครับต้นนี้นี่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 ไอ้ blue blue candle cactus นะครับหรือว่าต้นนี้ก็ได้นะครับ barrel barrel cactus นี่ก็ได้เหมือนกันบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากถ้าหยิบกันเยอะๆเพราะว่าเงินผมจะไหลมาเทมาสุดๆหรือว่าเราจะกู้ธนาคารมาสักสักพันหนึ่งอะไหมก็ลองลองลอง <laughs> ลองดีไหมวะเออคือมันอาจจะ หรือยังไงยังไงนะ คือถ้าเรากู้วงเงินมันก็จะเพิ่มไง ถือว่าเป็นการปลดล็อกวงเงินไหมกู้มาสักพันหนึ่งอะไรเงี้ยลองลองไหมลอง <laughs> อ่าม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 าโอเคโอเคกู้มาก็ได้พันหนึ่งโอเคกู้มาแล้วฮะตอนนี้บอกว่าร้านเราจะไม่ล้มละลายนะครับผมตรงนี้ <laughs> อ่าเอามาสักสองเชลฟ์อ่าก็แล้วกันอ่ะแค่สองเชลฟ์พอครับอยากเพิ่มเชลฟ์จะได้จะได้มีสินค้าเยอะเลเวลสิบห้าแล้วโอ้ เลเวลสิบห้าแล้วครับตอนนี้มันมันจะถึงพอดีไหมวะนี่ไงพอเขาบ่นว่าไม่มีเขาก็เดินหนีไปเลยอ่ะกลัวลูกค้าแบบไม่ซื้ออย่างเงี้ยแหละใช่ไหมไอสิ่งที่ผมกลัวคืออย่างนี้แหละฮะคือลูกค้าเอ้ยนี่ไงมันจะพอดีเลยครับแล้วก็จะมีที่ว่างเดินเลี้ยวมาตรงนี้ซอยนี้พอดีเออนี่แหละอย่างที่ผมต้องการคืออย่างนี้เลยครับอ่าฮะแต่ว่ามันต้องชิดกันนะอันเนี้ยถ้าเป็นแถวกลางต้องชิดกันครับหรือว่ามันเว้นร่องได้อยู่เนาะเว้นน่าจะเว้นได้อยู่แหละมันไม่ได้มันไม่ได้ห่างกันเยอะห่างกันนิดเดียวมันจะได้เหมือนเหมือนกันครับไปชิดกันเกินก็เดี๋ยวย้ายยากอีกอะไรอีกนี่ไงเขาบ่นอะไรไม่มีไม่มีไม่มีของครับ I am sorry ได้ไหมไม่มีของแล้วก็ไม่มีดอกไม้ดอกไม้โอเคครับสี่ สี่อัน สี่อันเท่าไหร่เนี่ยลองดูซิเป็นพันแน่เลยผมเพิ่มผมเพิ่มอันนี้มามาแล้วยังมาแล้วยังยังอันนี้อันนี้ยังไม่เข้าเอออันนี้อันนี้มา สี่ร้อยโอเคสี่ร้อยอย่าลืมใช้หนี้ด้วยนะครับ <laughs> อย่าลืมใช้หนี้ด้วยนะเอออย่าลืมอ่ะอันนี้เอามาวางด้วยกัน เขาเรียกว่าเขาเรียกว่ามากู้กู้มาทำอาชีพอ่าหมุนเวียนรายได้อาชีพก่อนอะไรอย่างนี้นะครับเราก็ต้องกู้เพื่อปลดล็อกอ่าวงเงินเพิ่มนะครับเผื่ออนาคตภายภาคหน้าอะไรอย่างนี้เราอยากจะใช้เงินด่วนอะไรแบบนั้นนะครับก็อาจจะต้องอ่ามีการใช้ยืมนิดหน่อยนะฮะประมาณนั้น <laughs> โอเค แต่ผมคิดว่าอนาคตภายภาคหน้าคงไม่มีให้ยืมละผมผมน่าจะไม่ได้ยืมแล้วล่ะครับ เออตอนนี้เราอาจจะต้องยืมไปก่อนนะครับอันนี้สี่จริงๆอันนี้ผมไม่ต้องสั่งมาเยอะก็ได้ปะวะเอออาจจะไม่ต้องสั่งมาเยอะก็ได้วะเนี่ยหรือว่าโอโอเคมันวางพอดีใช่ไหมอันนี้อ่าวางพอดีก็ต้องสั่งมาสี่อันแล้วครับถูกแล้วสินค้าส่งด่วนครับคุณลูกค้าระวังลื่นนะครับ เดินขึ้นไปยืนแล้วล่าสุดโอ้โหโอ้โห อือหืออ่ะสินค้าส่งด่วนครับตอนนี้นี่ส่งด่วนเลยโอ้ยแน่นทางไปหมดส่งด่วนครับส่งด่วนครับเออเหยียบกันต้นไม้ช้ำเป็นว่าเล่นละมั้งเนี่ยล่าสุด เออเอาเอาเข้ามาเข้ามาเข้ามาเดี๋ยวไปขวางทางคุณลูกค้าวันนี้ขออาคืนธนาคารสักสองร้อยก็กำลังดีนะครับตอนนี้เออนี่เอ้ยพอร้านมันเริ่มแบบว่ามีสินค้ามากขึ้นมันก็ดูดีมากขึ้นนะครับและผมลืมผมไปทิ้งอะไรก่อนวะนะอันนี้วางได้พอดีปะไม่พอดีด้วยโอเคไม่เป็นไรนี่ฮะเชลฟ์ว่างพอดีอ่ะฮะน่าจะตั้งขายไปหลายวันแน่ๆเลยฮะไอสินค้าที่ผมเอามาเนี่ยเอามาดองไว้เลยโอ้โหดองดองแบบดองจัดๆอันเนี้ยทีเนี้ยเรียกได้ว่าซื้อเผื่ออนาคตนะฮะ เออซื้อเผื่ออนาคตจริงๆอันนี้ตอนนี้อ่าพวกดอกไม้ต้นไม้ก็จะครบแล้วใช่ไหมครบตามที่เรา มีอยู่แล้วใช่ไหมลายเส้นนะฮะตอนนี้ก็น่าจะครบแล้วแหละ อ่าดอกไม้มีครบทุกอันครับยกเว้นกระถางนะฮะกระถางไม่มีโอ้โหแล้วโซนนี้หมดเกลี้ยงเลยเว้ย what โซนนี้หมดเกลี้ยงเลยฮะเครื่องมือทำฟาร์มหมดเกลี้ยงพวกกระทงกระถางเดี๋ยวเอามาไว้นี่เลยครับโซนนี้เลย กระถางเอ่อมาอย่างละฉีทุยละอย่างละฉีอะไรวะอย่างละสีสิอย่างละฉีวะสั้นคืออย่างวะนะ อย่างละฉี คืนคืนอ่าผมคืนวันนี้สักสองร้อยแล้วกันครับโอเคครับคืนสองร้อยแล้วนะครับคืนแล้วฮะอันนี้คืนสองร้อยเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยว่ากันตอนนี้ผมขอเอาเงินไปลงทุนก่อนคืนไปก่อนสองร้อยมันหนึ่งหนึ่ง สองลัง ผมซื้อมาสองลังอ่ะอย่างละสองละกันนะครับอืมอยากรู้ว่ามันราคาเท่าไหร่เนี่ยร้อยกว่าเองโอเค อ่าปิดร้านแล้วเว้ยพรุ่งนี้พร้อมขายพร้อมลั่นบอกเลยพรุ่งนี้พร้อมลั่น ยกเว้นอ่าบัวรดน้ำยังไม่มีฮะยังไม่มีเชลฟ์เพิ่มรอก่อนรอใช้หนี้ครบก่อนนะฮะดีแล้วฮะตัดสินใจที่ซื้อมาตัดสินใจซื้อมาสองยังเพราะว่าถ้าไม่ซื้อสองยังมันก็จะไม่พอนั่นเองจริงๆมันก็ไม่พออยู่แล้วแหละนะครับอืมมันไม่พออยู่แล้วเพราะมันวางแถวหนึ่งเนี่ยมันมีนี่ไงเห็นไหมมันต้องซื้อมาหลายๆลัง ประมาณสี่ลังไหมไอ้สามลังเดี๋ยวสามลังกำลังดีฮะ นี่แล้วก็ข้างล่าง ได้พอดีเป๊ะนะครับแต่อันนี้กระถางใหญ่จำได้อันนี้มันเป็นกระถางใหญ่เนี่ย วางยากด้วยดิกระถางใหญ่เนี่ยโอ้ย เราเน้นขายกระถางนี้ไปก่อนแล้วกันกระถางใหญ่เดี๋ยวหมดค่อยว่ากันไปปิดร้านกันเรียบร้อยเข้าสู่วันที่สิบสาม ลบไปนิดหน่อยมีกำไรนิดนึงฮะเข้ามา วันที่สิบสามกันแล้วยังไม่ได้ขยายเลยครับกินเฮา <laughs> โอ้ยเดี๋ยวได้ขยายแน่ ขอก่อนขอจัดร้านโซนด้านหน้าดีๆก่อนเดี๋ยวขยายให้เลยนะครับ part หน้า part นี้อาจจะยังไม่ได้ขยายนะฮะดูจากทรงแล้วเน้นจัดร้านอยู่ฮะตอนนี้เน้นจัดร้านไปก่อนจัดร้านดูดีอยู่เด้อทำไปเล่นไปอันเนี้ยอันนี้ไม่ต้องนับฮะอันนี้ไม่เกี่ยวเพราะว่าเดี๋ยวผมจะวาง shelf ปิดตรงนี้เป็นแถวแถวแถวไปอีกนะครับแล้วก็ตรงนู้นลามไปนู่นเลยนะครับแล้วก็ส่วน shelf เล็กอาจจะอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเคาน์เตอร์แคชเชียร์นะครับจะเป็น shelf เล็กอยู่ตรงนี้ที่เหลือจะเป็น shelf ยาวเรียงกันอ้อมร้านไปเลยนะครับอ่าประมาณนั้นเป็นแถวแถวไปเลยไม่มีเดี๋ยวนะไม่มีทีวีตู้เย็นก็ไม่เห็นเป็นไรไหนวะไม่มีไม่มีเมล็ดพืชใช่ไหมไม่มีบีทรูทหรออ๋อ พืชสวนครัวครับเขาอยากได้พืชสวนครัวด้วยโอ้โห อยากได้ที่ปลูกพืชสวนครัวด้วยเหรอ กระถางไซส์เล็กด้วยนะฮะอยากได้หมดเลยเหรอโอ้โหอยากได้หมดเลยมันก็แย่อยู่นะครับเนี่ยใช่ไหมถ้าคุณจะอยากได้หมดเลยผมก็ต้องซื้อ shelf เพิ่มพอซื้อ shelf เพิ่มแล้วคุณก็แล้วผมก็ต้องไอ้นี่อีก หมายถึงว่าซื้อ shelf เพิ่มแล้วก็ต้องเอ่อมี มีสินค้าเพิ่มอีกอ่ะใส่มา ลองใส่มาดิอย่างละสองครับใส่มาก่อนเห็นเขา บ่นกันนักอะไรเงี้ย อันนี้สองเท่าไหร่เนี่ยสามร้อยโอ้โหไม่พอไม่พอไม่ได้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 อันนี้ไม่ได้เยอะไปอันนี้เยอะไป เอาแค่เอาแค่เมล็ดพืชพันธุ์พอแล้วเนี่ยเออ shelf มันใหญ่ไปปะวะ เอา shelf เล็กก็พอมั้ง shelf ใหญ่มันใหญ่เกินนะ shelf เล็กๆอันนี้เลยไหมร้อยยี่สิบเนี่ยร้อยร้อยห้าสิบดีกว่าโอเคสองร้อยครับอย่าลืมว่า เราต้องมีการอ่าใช้หนี้ธนาคารคืนด้วยนะอันนี้เออจริงๆเราก็ดองๆไว้ได้แหละนะฮะแต่ว่า <laughs> ใช้ใช้ไปก่อน เออเอามาแล้วครับเมล็ดปลูกพืชผักสวนครัวใครอยากได้นะครับตอนนี้มาแล้วนะฮะส่วนใหญ่คนเขาก็เน้นกระถางกันเยอะเหมือนกันนะคนเขาเน้นกระถางกันเยอะครับเขาชอบมาซื้อกระถางบางคนเขามีต้นไม้อยู่ที่บ้านอยู่แล้วแต่ว่ากระถางอาจจะแตกร้าวพังอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะมาซื้อกระถางกันซะเยอะพืชเขาอาจจะซื้อจากร้านเราไปเยอะแล้วไงเขาแบบว่าพอแล้วพอก่อนอะไรงี้ของมีในสต็อกพร้อมขายพร้อมส่งด่วนนะฮะตอนนี้ด่วนๆเลยนะครับพร้อมขายพร้อมส่งจัดๆไม่รีรออะไรทั้งนั้นอ่ะกระถางใหญ่เผื่อมีคนบ่นใส่ให้ก็ได้กระถางใหญ่ครับจะได้ไม่เสียเวลาเวลาตรงนี้ใส่ด้านล่างพอดีเป๊ะเลยเป็นไง กระถางครบ ของครบของในร้านยังมีอยู่นี่กระถางใหญ่หยิบเลย มาปุ๊บหยิบปั๊บมาปุ๊บหยิบปั๊บหยิบเยอะๆนะครับขอร้อง ผมอยากได้เงินเร็วตอนนี้ผมอยากได้เงินด่วนๆเลยฮะหยิบให้ผมหน่อยครับ หยิบให้หน่อยได้ไหม อยากได้มากๆโอ้โหอุตส่าห์ลงทุนมานี่เลยนะลงทุนมาเต็มเติมเต็มร้านเลยนะเนี่ยเออได้โปรดซื้อผมหน่อยครับบางนี้ เนี่ยของเต็มร้านแล้วเนี่ยครบทุกอันแล้วนะอาจจะยังไม่ครบหรอกแต่หมายถึงว่าพวกไอ้ต้นไม้เนี่ยดอกไม้อันนี้คือครบแล้วพวกดอกไม้นี่ครบแล้วครับเอออาจจะเป็นส่วนอื่นๆเดี๋ยวค่อยตามมาที่หลังตอนนี้ หาเงินคืนก่อนแป๊บนึงแล้วก็จ่ายขั้นต่ำไปแหละนะครับรายวันแล้วก็จ่ายขั้นต่ำไปพร้อมดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เออก็ประมาณตกวันละสี่สิบสี่เหรียญนิดหน่อยนะครับผมเออสี่สิบสี่เหรียญนิดหน่อยด้วย <laughs> ประมาณนั้นเลเวลคือตอนนี้เลเวลไม่สัมพันธ์กับการเงินเท่าไหร่นะฮะ <laughs> เพราะมันไปไกลมากเลยตอนนี้เดี๋ยวพอเลเวลสิบแปดเราก็จะมีพนักงานช่วยเติมของถูกต้องไหมถ้าจำไม่ผิดนะเออแน่นอนฮะชัวร์เลยอันนี้อ่าพนักงานสต็อกโอ้เลเวลสิบห้านี่โอ้ยได้แล้วนี่โอ้โห มี garden house เออว่ะมันมี garden ไอ้คนปลูกใช่ปะคนปลูกคนปลูกใช่อันนี้คือสต็อกครับคนในสต็อกเลเวลสิบห้านี่แป๊บๆเราจะได้พนักงานครบแล้วนะฮะตอนนี้ล่าสุดเออแม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ยไวเหมือนกัน เวลไปไวมากแต่ตอนนี้ยังไม่ได้อะไรเลยนะครับผมต้องรอทำเงินอย่างเดียวไม่มีอะไรครับไม่มีไม่มีซอย โอ้โห ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรปุ๋ยดินดินดินดีดินปุ๋ย ไม่มีปุ๋ยครับ ไม่มี shelf วางนะฮะ ไม่ใช่ไม่มีปุ๋ยนะครับ ผมไม่มี shelf วาง เพราะว่าผมเติมเต็มที่เลยอะจริงๆแล้ว เออ ขายได้หลายวันเลยครับ กว่าจะหมดเนี่ย เต็ม shelf เลยอะแน่นๆเลยฮะ ผมแบบรอเลยลูกค้า เออ ดอกไม้ขายดีมาก ดอกไม้เริ่มจะหมดแล้วนะครับ ตอนนี้มีหกร้อย เดี๋ยวรอหมดวันนะครับ แล้วค่อยปิดจ่ายหนี้กัน ตอนนี้ อันนี้คือมันหักกันไปแล้วหรือยัง หมดวันไปแล้วครับ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่า อ่า มันหักไปแล้วหรือยัง ดอกเบี้ย อ่า เรา เราจ่ายไปเลยนะ หมดวันไปแล้วครับ จ่ายเลย โอเค วันนี้จ่าย ขอแป๊บหนึ่ง ขอสัก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นี่แหละ ขอวันพรุ่งนี้สักพันห้าอย่างเงี้ย ก็ปิดหนี้ได้เลยนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเงินเราแล้ว ทีนี้ เออ ทีนี้แหละ ได้เป็นไทยแล้ว เราก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ เลเวลสิบหกแล้ว โอ้ย ไวมาก ไวเหมือนโกหก ต้องขอบคุณน้องแมวนะ ที่ช่วยกวักลูกค้ามาเยอะๆ นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวดู stat เพิ่มมีอะไรอีกไหม แป๊บหนึ่ง stat stat เพิ่ม ของที่ช่วยให้เราได้มีลูกค้าเพิ่มหรืออะไรต่างๆเพิ่มขึ้น อันนี้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ห้าถึงสี่ อะไรก็ได้ที่ช่วยให้ลูกค้ามาเยอะๆ หรือเงินมาเยอะๆ อะไรแบบนี้ เราเอาหมดนะครับ ความเร็วในการทำงานแคชเชียร์เพิ่มขึ้น อ่าฮะ มีอะไรที่เพิ่มเงินอีกไหมอะ อยาก อยากได้อีกอะ <laughs> เพิ่มเงินหรือไม่ก็เพิ่มลูกค้าอะไรเงี้ย มี มี มีอีกไหม หรือ หรือไม่ หรือไม่ อันนี้ห้าสิบเอง อันเนี้ยคือโยน object เอาโยน object นี่ก็เป็น เป็นหัวข้อเลือกได้ด้วยเหรอ ขว้างสิ่งของออกไปได้ทันที ไอเราที่เราขว้างไปได้ทันที มันก็ขว้างได้ทันทีไม่ใช่เหรอ เออ อะไรวะเนี่ย ได้รับเงินคืนเมื่อทิ้งกล่องและลังนะครับ มันจะได้สักกี่บาทกันเชียว เราเสียไปหนึ่งร้อยสิบห้าบาทเพื่อได้ เพื่อได้รีไซเคิลใช่ไหม ขยะรีไซเคิลเราจะได้เป็นตังค์ ซึ่ง อืม มันจะได้สักเท่าไหร่นะ ขายกล่อง ไม่ใช่ว่าลังละหนึ่งบาทนะ อันนี้ เออ อ่ะ ปิดร้านเลยดีกว่านะครับ โอเค เอาว่ะ ได้ไปลบไปสี่ร้อยไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้เราเอาเงินฉ่ำๆนะครับ อ่า ประมาณนี้ อ่ะ แต่ก็ได้เวลาสมควรแล้วต้องจากลาไปที่นี้แล้วกันสำหรับร้านดอกไม้นะครับ ผมเอาไว้เจอกัน part หน้า part นี้อาจจะสั้นหน่อย เดี๋ยว part หน้าผมจะชดเชยให้แล้วกันนะครับผม ซึ่งต้นวันนี้เวลาค่อนข้างน้อยนะครับ กำลังยุ่งๆอยู่ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่นะครับผม ไว้เจอกัน part หน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ